ยาศาสตร์ เทคโนโลยี กระบวนการวิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ในที่นี้ก็คือนั่งร้านจอมพลังที่สามารถรับน้ำหนักได้นั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับกับกิจกรรม STEM ศึกษาในวันนี้สนุกกันไหมครับครูได้นำเอาสามศาสตร์สามวิชานะครับมาบูรณาการกันทำให้นักเรียนนะครับสนุกสนานและได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วย
ต้องหยิบรีโมทข้างบนมาหน่อย
ถ้าเรียนสนุกสนานกันแบบนี้ อย่าลืมนำรูปนำวิดีโอมาแชร์ลงในกลุ่มของพวกเรา
โอเค อันดับแรกก็คือเริ่มจากร่างแบบก่อน นี่คุณพ่อถ่ายให้วิดีโอดู นี่เป็นแบบคุณพ่อสี่เหลี่ยม เราจะเริ่มจากทำนั่งร้านสี่เหลี่ยมก่อน แล้วเราก็จะค่อยๆ
ค่ะใช่ โอ้
ค่อยๆปั้นดินน้ำมัน จะค่อยปั้นดินน้ำมัน
หนูใช้13อ่ะ
ก็หนูวาดรูปไม่ถูก
หนูว่าแบบนี้
3 4ไหนเอารูปหนูให้กล้องดูสิ นู่นมันยื่นให้กล้องดู5
ไม่เหมือนกับคุณพ่อเลย
ไม่เป็นไร
กระดาษทิชชู่สามห่อ
ต้องเลย
ไม่ใช่กระดาษทิชชู่หนึ่งแผ่น
ไม่ต้องมาเลย ต้องยุ่ง
จะต่อยแม่เหรอไม่รักแม่เหรอวันเนี้ย
ใช่
ไม่รักแม่ใส่เสื้อยับยับไปโรงเรียนเลยนะ
โอเค โอ้ยไม่ได้สักชั้นเลย
นี่ค่ะพ่อ เริ่มแล้ว
ตอนนี้กับเราประสบปัญหา ข้างชั้นข้างล่างหลุด จะดู ได้แล้วสองชั้น สงสัยต้องปั้นดินน้ำมันเพิ่มแล้วแหละ จาก12กลายเป็น16เฮ้ยเดี๋ยวนะ ปั้นเผื่อไว้หน่อยก็ได้ ตอนนี้ก็เราก็เจอประสบปัญหาอีกแล้ว ต่อชั้นที่2ไม่แน่น เราเจอปัญหามากมายมาก ตอนนี้เราก็ประสบปัญหาอีกแล้วขาดดินน้ำมัน พอได้ชั้นหนึ่งแล้ว ตอนนี้เรากำลังประสบปัญหา คือ มันเบี้ยว
อืม
<laughs> มันเบี้ยวอ่ะ ชั้นที่หนึ่งฐานชั้นที่หนึ่งหลุดตอนนี้ ประสบปัญหาอีกแล้วตายแล้วตายแล้ว ตายละ พังตั้งแต่ยังไม่เสร็จ
เห็นไหมถ้าไม่ลองทำก็จะไม่รู้ว่า แบบไหน
ดีกว่ากัน
แบบไหนเป็นยังไง ปัญหาอุปสรรคคืออะไร
เสร็จแล้ว
อืม
3ชั้นเพื่อน 5คุณพ่อยังไม่ได้ไปไหนเลยอะ
ใช่ พ่อยังไม่ไปไหนเลยค่ะ
<laughs>
เพราะว่ามันต้องเริ่มจากฐานที่มันแข็งแรงก่อน ถ้าฐานไม่แข็งแรงมันจะไปชั้นอื่นไม่ได้
อ๋อไขว้กันไขว้กันแบบนั้นเหรอ
อืม
ต้องขะฐานมันต้องไขว้ด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ หนูก็ไม่รู้ว่าไขว้แบบไหนโอ้ยไอตรงนี้หลุดบ่อยมาก จะบอกว่า ตึกเรา ค่อยๆจะเอนลงสงสัยมันง่วง เบี้ยวอีกต่างหาก จะไปรอบไหมเรามาลองวางกัน แล้วมันจะวางยังไงอ่ะเรามีรูโหว่ด้วย งงจะวาง นี่คือตึกของเรา
โอ้ย นมครึ่งกล่องก็พังแล้วอย่างนั้นอ่ะ
ไม่รอตั้งแต่ยังไม่ได้วางเลย
ทิชชู่หนึ่ง
แผ่น
แผ่น
อืม
เอ
วันนี้คุณพ่อใช้ ไม้จิ้มฟันหลาย อันเลย
ครั้งนี้หนูแพ้แน่เลย ดูสภาพมันสิ ดูสภาพมันสิยังกับเป็นลังอะไรไปแล้วอ่ะ คุณพ่อชนะเลย เครียดต่อ
ไม่ได้แข่งว่าใครแพ้ใครชนะ
ไม่รู้อ่ะ
แค่ให้รู้วิธีการทำ
รู้วิธีการทำมาก นี่เสร็จแล้ว นี่เป็นไงที่ก้างแมน หลุดหมดเนี่ยเป็นไงที่ก้างแมนคุณพ่อ เนี่ยเป็นไงเป็นไง เนี่ยก้างแมนเนี่ยที่ก้าง มาวางกัน มาวางกัน มาวางกัน
เดี๋ยวตอนทำหนูไปเอาฟิวเจอร์บอร์ดตัดเป็นสี่เหลี่ยม
มาวางกัน อะไรอ่ะ
จัตุจักรจัตุรัสมา
นี่มาวางกัน
โอเค
มาวางกัน
ไหนเดี๋ยวเอากล่องมาก่อนกล่องอยู่ไหน
ไม่รู้ไหมเรา
กล่องวางก่อน แล้วก็
สร้างบ้านปะเนี่ย
นม โรงเรียน1กล่อง200มิลลิลิตร
สปอนเซอร์
1กล่อง200มิลลิลิตรไม่รวมน้ำหนักกล่อง ใส่ไปเลย2กล่อง
เริ่มและเริ่มออกอากาศ
เดี๋ยว นับ1 ถึง 15ค่อยใส่ต่อ1 2 3 4 5 เดี๋ยวไม่
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเค
เอาไม่นมมันวางนมมันมีหลอดเอาต้องเอาหลอดออก
เอ้า โกงอ่ะ
ไม่ใช่หลอดมันทำให้ไม่ balance เอาหลอดออก
โกงโกง มีคนโกง โอ้วันนี้เราจะ
อ้าว
วาย
มือโดน มือโดน
วันนี้จะมาวางอันนี้กันนะ
เดี๋ยว
นี่เป็นไง
โอเค กล่องละ200 มิลลิลิตรใส่ไป2กล่อง กล่องละ200 มิลลิลิตรใส่ไปอีก2 กล่อง
นี่คือ สภาพหลังการต่อแป๊บหนึ่ง เอามาใหม่นี่คือสภาพหลังการต่อ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
7 8 9 10 13 วิ
ทั้งร้อย13 วิ
ไหนลูกดูของตั้นเดี๋ยวมาให้น้องดูดิ
เละหมดแล้วดูไม่ได้
วาย
นี่คือตัวอย่าง
อุ้ย